ดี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 เบรก
พี่อาพี่ อา สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้าห์อู๋นะครับ
ออฟโรดนะครับผมพวกเรานักแสดงจากซีรีส์รักไม่รู้ภาษาแล้ววันนี้เรามาทำอะไรครับพี่อู๋
รักไม่รู้ภาษา ก็คือเดี๋ยวเราจะมีของออฟโรดก็เตรียมมาใช่
ใช่เตรียมมาเหมือนกัน
ทีมงานก็จะเตรียมมาเหมือนกันออฟโรดก็ต้องเลือกของพี่ว่าอันไหนอะที่มันเป็นของพี่
เป็นของพี่
ส่วนพี่ก็ต้องเลือกของออฟโรดว่าอันไหนที่เป็นของออฟโรด
อันไหนเป็นของผมเดี๋ยวไปดูกันว่าของที่ว่ากันมาเนี่ยมีอะไรกันบ้างแล้วก็มาดูกันว่าต้าห์อู๋กับโรสเนี่ยจะทายถูกกันกี่อย่างโอเคหรือว่าทายถูกไหมดีกว่าโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
ของชิ้นแรกนะเดี๋ยวเริ่มที่พี่ก่อนนั่นก็คือหมวกนั่นเองอันไหนเนี่ยเป็นของพี่1 2 3เฮ้ย
รู้ผมก็มีเหมือนกันหมวกใบนี้
ซึ่งไม่ใช่นะ
อะไรนะ
ซึ่งไม่ใช่นะ
ไม่ใช่จริงวะเนี่ย
ถูกแล้ว
อ้าวตกใจหมดเลย น่าเสียเหมือนกันผมว่าไม่เคยเห็นพี่อู๋ใส่แบบนี้แล้วก็ feel แบบสีอย่างนี้ก็ไม่เคยเห็น
ถือว่าเขาแล้วรถตอบถูกนะครับ และนี่คือลิปสติกลิปมันที่ต้องเดาแล้วว่าไหนของพี่
คือรู้เพราะใช้ด้วยไงหยิบนะหยิบขึ้นมาโชว์อ่ะเนี่ยหยิบมาคือง่ายเลยแค่จับรูปทรงก็รู้แล้วว่าพี่อู๋มันไม่พกอะไรที่มันเป็นทรงเก็บยากๆนี่เลยครับของพี่อู๋
เขาตอบถูกอีกแล้วอะคือด้วยความที่เราไม่รู้ว่าจะเอาของมาเล่นเกมอะไรเงี้ยถ้ารู้ว่าจะเอามาหลอกนะ ตอบไม่ถูกง่ายขนาดนี้หรอกแต่พี่เริ่มขนลุกแล้ว
ทำไม
ของออฟโรดเนี่ย พอพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าออฟโรดจะเอาอะไรมา ออกแนวง่ายแล้ว ออกแนวง่าย <laughs> อันนี้ขออนุญาตไปดูที่แบรนด์ขออนุญาตดูที่ปริมาณการใช้ เพราะฉะนั้นนะ วิธีการตอบมันง่ายมากเลยฮะ
ครับ
มันแปลกๆอ่ะ <laughs> ต้องดมที่ข้อมือ
วันนี้ไม่ได้ฉีดมา
อ๋อไม่ได้ฉีดอันนี้ใช่ไหม
แต่เอาดมกลิ่นตัวผมหอมปะ
ยังไงก็ตอบได้เลยว่าอันนี้ของน้องออฟโรดครับ
ซึ่งนี่เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับนี่ นี่ นะครับง่ายอีกแล้ว
อันนี้ไม่ใช่แค่เห็นบ่อยครับ อันนี้ผมเป็นคนซื้อให้ออฟโรดเอง อันนี้อยู่แล้วฮะ เพราะว่าเขาต้องได้ของที่ดีที่สุดนี่ ผมตอนนั้นผมซื้อให้ตอนนั้นเขายังไม่มีหูฟังแล้วเขาเป็นคนที่ชอบฟังเพลงชอบใส่หูฟังแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นของขวัญชิ้นแรกๆชิ้นแรกเลยปะ
ชิ้นแรก
อันนี้
วันเกิดผมยังใช้อยู่ตลอดไม่หายครับรักษาของด้วย
เป็น memorable stuff
โอเคสรุปก็คือตอบถูกนะครับเพราะว่าโอ้โหไม่ถูกได้ไงเขาซื้อให้เอง มันไม่ยากอะไรเลยสำหรับตรงนี้แล้วก็เป็นของที่เราผ่านมาด้วยกันด้วยแล้วก็เห็นมาด้วยกันตลอดเหมือนประมาณเราเห็นอยู่แล้วว่าเขาชอบอะไรแล้วเขาใช้อะไรอยู่เป็นประจำเอาง่ายๆทำงานด้วยกันเกือบทุกวันอะ แล้วก็เราอยู่กันมาตั้ง2 ปีกว่าเราโหทำไมเราจะไม่รู้เขาอะไรเงี้ย
พอมันได้ต้องทำงานด้วยกันอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันมันก็เห็นอยู่แล้วแหละว่าต่างคนต่างแบบทำอะไรอะไรเงี้ยหรือว่ามันมีของอะไรที่แบบเอามามันก็เลย
ครับ
รู้ใจกัน
ไม่ต้องแปลความหมายเธอกับฉันแค่เรานั้นรู้กันสองคน
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.